จิตอาสา เราทำความดี ด้วยหัวใจ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อาสาสมัครจิตอาสา ทุกพื้นที่ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยครับ ผมสนองอินกิ่ง นามเรียกขาน ZPK01 ประธานบริหารศูนย์ ZPK THAILAND ครับ วันนี้ก็อยากจะมาบอกกล่าวกับเพื่อนๆนะครับ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ทีมจิตอาสานะครับรักการสื่อสารชอบช่วยเหลือสังคมนะครับ ศูนย์ ZPK THAILAND นะครับ เปิดรับสมัครสมาชิกฟรีนะครับ ทั่วประเทศแล้ววันนี้นะครับ ก็ขอเชิญเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ทีมจิตอาสานะครับ เข้ามาดูแลชุมชนนะครับ เข้ามาช่วยเหลือสังคมร่วมกันนะครับ กับ 77 ชมรมทั่วไทย กับศูนย์ ZPK THAILAND นะครับ สมัครสมาชิกง่ายๆนะครับ สแกน QR Code ด้านบนนะครับ หรือ add ไลน์ทางการนะครับ @ZPK THAILAND นะครับ ส่งเอกสารการสมัครได้เลยง่ายๆครับ สมัครฟรีนะครับ เข้ามาร่วมกันดูแลชุมชนและสังคมนะครับ กับ 77 ชมรมทั่วไทย และศูนย์ ZPK THAILAND ครับ แล้วพบกันนะครับด้วยความขอบคุณครับ สวัสดีครับ
จะไม่ได้ทำความดี จิตอาสา เราทำความดี ด้วยหัวใจ